สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงจากยักษ์ในใจครับ คุณเคยเป็นไหมครับ ในวันที่คุณรู้สึกว่า คุณมีทุกอย่างแล้ว หน้าที่การงานก็ดูเหมือนจะมั่นคง รายได้ก็อยู่ในระดับที่ดี เพื่อนฝูงคนรอบข้างก็มากมาย ของที่เคยอยากได้ ตอนนี้ก็ซื้อได้เกือบหมด คุณอาจจะกำลังยืนอยู่ในจุดที่เมื่อ10 ปีก่อน คุณเคยฝันอยากจะมาให้ถึง แต่พอยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ มันกลับ ว่างเปล่า มันกลับรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยแบบที่อธิบายไม่ถูกว่าเหนื่อยจากอะไร ทั้งๆที่ก็นั่งทำงานในห้องแอร์เย็นๆ คุณมองดูปฏิทินในมือถือที่เต็มไปด้วยตารางงาน การประชุมและนัดหมายที่แน่นเอียด คุณมองดูกองเสื้อผ้าที่ซื้อมาตอนลดราคา แต่ไม่เคยได้หยิบมาใส่ แล้วคำถามเล็กๆ ที่พยายามเมินมันมาตลอด มันก็ดังขึ้นในหัว นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ ความสำเร็จที่เราถูกสอนให้วิ่งตามหามันมาทั้งชีวิต หน้าตาที่แท้จริงของมัน คือความรู้สึกหนักอึ้งแบบนี้จริงๆหรอ ทำไมยิ่งมีมากขึ้น เรากลับรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่าง ทำไมยิ่งเชื่อมต่อกับคนเป็นพันในโลกออนไลน์ เรากลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างประหลาด คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ลึกๆแล้ว สิ่งที่คุณโหยหา มันอาจจะไม่ใช่การมีมากขึ้น ไม่ใช่การปีนภูเขาลูกต่อไปที่สูงกว่าเดิม แต่คือการมีน้อยลง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะสวนกระแสโลกทั้งใบ เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมชีวิตเรียบง่าย ถึงอาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายของชีวิตครับ
เรื่องนี้มันย้อนแย้งในตัวมันเองมากๆเลยนะครับ ถ้าเราลองมองไปรอบตัวเราสิครับ โลกทั้งใบ สังคม สื่อ ตะโกนบอกเราทุกวันว่า คุณต้องมีมากกว่านี้ คุณต้องไปให้ไกลกว่านี้ โฆษณาบอกเราว่า เราต้องมีรถคันใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ต้องมีมือถือรุ่นล่าสุดที่ฉลาดกว่าเดิม ถึงจะเรียกว่าเป็นคนทันสมัย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ สังคมออนไลน์ก็โชว์ให้เราเห็นชีวิตของคนอื่น ที่ดูเหมือนจะเป็นดีกว่า พวกเขาได้ไปเที่ยวในที่ที่เราไม่เคยไป ได้กินอาหารในร้านที่หรูหรา มีชีวิตที่น่าตื่นเต้นตลอดเวลา จนทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันน่าเบื่อหรือเปล่า ที่ทำงานก็วัดผลเราด้วยตัวเลข ด้วยเป้าหมายที่สูงขึ้นทุกปี ด้วยตำแหน่งที่ต้องไต่เต้าขึ้นไป เหตุผลของเรา หรือสมองส่วนหน้าของเรา มันถูกฝึกมาทั้งชีวิตให้เชื่อว่าความสุข คือสมการของความสำเร็จ บวกการครอบครอง เราถูกตั้งโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กครับ ว่า ถ้าเราหยุด เราคือผู้แพ้ ถ้าเราพอใจ เราคือคนที่ไม่ทะเยอทะยาน คือคนที่ไม่พัฒนาตัวเอง แต่ แล้วถ้า อารมณ์ของเราล่ะครับ ทำไมในขณะที่เหตุผลบอกให้เราวิ่ง แต่อารมณ์หรือยักษ์ที่อยู่ในใจเรา มันกลับตะโกนสวนออกมาว่า ได้โปรด หยุดทีเถิบฉันเหนื่อยเหลือเกิน ความย้อนแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ เราใช้เวลาครึ่งชีวิตเพื่อไล่ล่าสิ่งของและสถานะ เพียงเพื่อจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นมันหนักเกินกว่าที่เราจะแบกไหว เราทำงานหนัก แลกเวลานอน แลกสุขภาพ เพื่อซื้อบ้านหลังใหญ่ แต่เรากลับไม่มีเวลาได้อยู่ในบ้านหลังนั้นจริง ๆ เลย เพราะกลับมาถึงก็เหนื่อยจนสลบไปแล้ว เราสะสม connection มีเพื่อนในโซเชียลเป็นพันเป็นหมื่น แต่พอถึงวันที่เรารู้สึกแย่จริง ๆ เรากลับไม่รู้จะหันไปคุยกับใคร นี่คือความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคสมัยนี้ครับ ความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่โลกบอกว่าเราควรต้องการ กับสิ่งที่ใจเรารู้สึกว่าต้องการจริง ๆ มันเป็นไปได้ยังไงที่การยอมแพ้ในเกมการแข่งขันนี้ แล้วหันกลับมาหาความเรียบง่าย มันถึงให้ความรู้สึกเหมือนเป็นชัยชนะที่แท้จริงมากกว่า มันเป็นไปได้ยังไงที่การมีน้อยลง จะทำให้เรารู้สึกเติมเต็มได้มากกว่าการมีมากขึ้น เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน หรือเป็นเพียงแค่ปรัชญาโลกสวยนะครับ แต่มันมีคำอธิบายทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ใต้ความรู้สึกหมดแรงของเรานี่แหละครับ
ในการถอดรหัสว่าทำไมความเรียบง่ายถึงทรงพลัง เราต้องมาดูกลไกในสมองของเราสัก3ข้อครับ ที่กำลังทำงานหนัก จนทำให้ชีวิตที่ซับซ้อน มันบั่นทอนเราโดยไม่รู้ตัว แนวคิดแรกเลยที่อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนมาก เขาเรียกว่าการปรับตัวต่อความสุข มันคืออะไร มันคือธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์เราครับ ที่เมื่อเราได้อะไรใหม่ ๆ มา ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือน การซื้อรถคันใหม่ หรือการย้ายเข้าบ้านหลังใหม่ เราจะตื่นเต้น เราจะดีใจ เราจะมีความสุขมาก แต่ความสุขนั้นมันอยู่กับเราแค่ชั่วคราวครับ จำวันที่คุณได้โบนัสก้อนแรกในชีวิตได้ไหมครับ หรือวันที่ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่เราเก็บเงินมานาน เราดีใจ เราเห่อมันมาก แต่ผ่านไป1เดือน 2 เดือน หรืออาจจะแค่1อาทิตย์ ความรู้สึกตื่นเต้นนั้น มันก็จางลง มันกลายเป็นความเคยชิน มนุษย์เราเก่งกาจมากครับ ในการเคยชินกับสิ่งดีๆ นี่คือกับดักที่น่ากลัวที่สุดครับ เพราะพอเราชินกับความสุขระดับ 10 เราก็จะเฉยๆกับมัน และเราก็จะเริ่มมองหาความสุขระดับ 11 12 ไปเรื่อยๆ การวิ่งไล่ตามความสุขที่มากขึ้นแบบนี้ มันเหมือนการวิ่งบนลู่วิ่งที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย แต่ก็ยังรู้สึกว่าอยู่ที่เดิม เพราะเส้นชัยมันถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ชีวิตที่เรียบง่าย มันคือการก้าวลงจากลู่วิ่งที่บ้าคลั่งนี้ครับ มันคือการเปลี่ยนจากการแสวงหาความตื่นเต้น ซึ่งจางหายเร็ว ไปสู่การแสวงหาความพึงพอใจ หรือความสงบในสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งเป็นความสุขที่คงทนกว่า เพราะมันไม่ต้องการการอัปเกรดตลอดเวลา แนวคิดที่สองที่ทำให้ชีวิตยุคนี้มันหนักอึงสำหรับเราเหลือเกิน คือสิ่งที่นักจิตวิทยาแบร์รี่ชวาร์ตเรียกว่า ความย้อนแย้งของทางเลือก ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ เราถูกสอนมาว่า ยิ่งมีทางเลือกเยอะ ยิ่งดี ยิ่งมีอิสระ แต่ในความเป็นจริง สมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับทางเลือกที่เยอะเกินไปครับ แค่ตัวอย่างง่ายๆ คุณเคยจะดูหนังสักเรื่องในแอปสตรีมมิ่งไหมครับ สมัยก่อนเรามีหนังให้เลือกไม่กี่เรื่องในร้านเช่า แต่เดี๋ยวนี้มีแอปให้เลือกเป็น10 ในแต่ละแอปก็มีหนังและซีรีส์ให้เลือกเป็นพันๆเรื่อง ผลลัพธ์คืออะไรครับ คือเราใช้เวลาเลือกนานกว่าดูซะอีก หรือบางทีก็ล้มเลิกปิดทีวี แล้วก็ไปนอนเลย เพราะเลือกไม่ถูกมันเหนื่อย แบร์รี่ชวาสอธิบายว่า การมีทางเลือกเยอะเกินไป ไม่ได้ทำให้เรามีอิสระมากขึ้นครับ แต่มันทำให้เราเป็นอัมพาตครับ เรากลัว กลัวว่าถ้าเลือกอันนี้จะพลาดสิ่งที่ดีกว่า หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าโฟโมนั่นแหละครับ และต่อให้เลือกไปแล้ว เราก็ไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่เลือกได้เต็มที่ เพราะในหัวมันยังคอยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าวันนั้นเราเลือกอีกอย่าง มันจะดีกว่านี้ไหมนะ มันเกิดความเสียดายในสิ่งที่ไม่ได้เลือก ชีวิตที่เรียบง่ายคือการจำกัดทางเลือกของตัวเองครับ อย่างตั้งใจ เช่น การมีเสื้อผ้าที่น้อยลง แต่เป็นตัวที่เราชอบจริงๆ มันทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาคิดหน้าตู้เสื้อผ้าตอนเช้าว่า วันนี้จะใส่อะไรดี การตัดทางเลือกที่ไม่จำเป็น หรือเสียงรบกวนที่ไม่สำคัญทิ้งไป มันช่วยคืนพลังงานสมอง และทำให้เราชื่นชมกับสิ่งที่เราเลือกได้เต็มที่มากขึ้น และแนวคิดสุดท้ายที่เกี่ยวเนื่องกันโดยตรง คือความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ คุณรู้ไหมครับว่าในแต่ละวัน สมองของเราต้องตัดสินใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆ นับพัน นับหมื่นครั้ง ตั้งแต่ตื่นมาจะกดเลื่อนนาฬิกาปลุกดีไหม จะแปรงฟันยาสีฟันยี่ห้อไหนก่อน เช้านี้จะดื่มกาแฟหรือชา จะใส่ชุดสีอะไร จะตอบอีเมลฉบับไหนก่อน จะกินอะไรเป็นมื้อเที่ยง จะไถฟีดนี้ต่อ หรือจะไปทำงาน พลังงานในการตัดสินใจของเรา มันมีโควต้าต่อวันนะครับ มันเหมือนแบตเตอรี่ในมือถือ ยิ่งเราใช้แบตเตอรี่นี้ไปกับเรื่องไม่สำคัญ เรื่องจุกจิก เช่นการเลือกซื้อของเล็กๆ น้อยๆ หรือการเสพข้อมูลข่าวสารที่ไม่มีที่สิ้นสุด พอถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญจริงๆ เช่นเรื่องงานที่ซับซ้อน เรื่องความสัมพันธ์กับคนรัก หรือเรื่องสุขภาพของเราเอง แบตเราหมดครับ สมองมันล้า และพอสมองล้า เราก็จะเริ่มตัดสินใจแบบ เอาไงก็ได้ ช่างมันเถอะหรือเลือกทางที่ง่ายที่สุด ซึ่งมักจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราครับ ชีวิตที่ซับซ้อนที่เต็มไปด้วยสิ่งของ กิจกรรม และข้อมูลที่มากเกินไป มันคือตัวสูบแบตพลังการตัดสินใจชั้นดีเลยครับ การใช้ชีวิตให้เรียบง่ายจึงไม่ใช่เรื่องของแฟชั่น แต่มันคือการสงวนแบตเตอรี่นี้ไว้ โดยการสร้างกิจวัตรที่ดี ลดจำนวนสิ่งของที่เราต้องดูแล ลดการรับข้อมูลที่ไม่จำเป็น เพื่อที่เราจะมีพลังงานสมองเหลือเฟือ ไว้ใช้ในการตัดสินใจ ที่มีความหมายกับชีวิตของเราจริง ๆ ครับ
พอเราได้ถอดรหัสและเข้าใจกลไกทั้ง 3 ข้อนี้แล้ว เราจะเริ่มมองเห็นภาพชัดขึ้นเลยใช่ไหมครับ ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกหมดไฟ ถ้าคุณคือคนที่รู้สึกเหนื่อยล้ากับการวิ่งไล่ตามบางอย่างที่ไม่รู้ว่าคืออะไร ถ้าคุณเริ่มตั้งคำถามว่าทั้งหมดที่เราทำไป เราทำไปเพื่ออะไรกันแน่ ผมอยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งครับว่า คุณไม่ได้ผิดปกติ คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้ขี้แพ้ และคุณก็ไม่ได้ไม่ทะเยอทะยานเหมือนที่โลกภายนอกพยายามจะบอกคุณ
สิ่งที่คุณกำลังรู้สึก ความเหนื่อยล้า ความว่างเปล่านั้น มันคือสัญญาณเตือนที่สมเหตุสมผลที่สุดจากร่างกายและจิตใจของคุณครับ มันคือเสียงของยักษ์ในใจคุณที่กำลังพยายามสื่อสารกับคุณว่า ฉันแบกรับความซับซ้อนนี้ไม่ไหวแล้ว มันกำลังบอกว่า แบตเตอรี่การตัดสินใจของเรามันใกล้จะหมดแล้ว มันกำลังบอกว่า ลู่วิ่งแห่งความคาดหวังนี้ มันทำให้เราเหนื่อยเกินไปแล้ว มันกำลังบอกว่า ทางเลือกที่เยอะเกินไป มันทำให้ฉันเป็นอัมพาต การที่คุณโหยหาความเรียบง่าย มันไม่ใช่การหนีปัญหาหรือการยอมแพ้ต่อโลกครับ แต่มันคือการที่จิตใจของคุณกำลังพยายามปรับสมดุลให้กับตัวเอง มันคือการที่สมองของคุณกำลังร้องขอพื้นที่ว่าง เพื่อให้มันได้หายใจ เพื่อให้มันได้หยุดตัดสินใจเรื่องไม่เป็นเรื่องสักที มันคือการที่หัวใจของคุณกำลังบอกคุณว่า ความสุขจากการได้รถคันใหม่ หรือได้ตำแหน่งใหม่ มันเทียบไม่ได้เลยกับความสงบ จากการได้นั่งนิ่งๆ อ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม หรือการได้ใช้เวลาคุยกับคนที่เรารักจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องคอยเช็คมือถือ เราทุกคนต่างกำลังเผชิญกับโลกที่เรียกร้องจากเราตลอดเวลาครับ มันเรียกร้องเวลาของเรา พลังงานของเรา และสติของเรา การที่คุณเริ่มตระหนักรู้ถึงความเหนื่อยล้า และเริ่มมองหาทางเลือกอื่น ที่ไม่ใช่การบวกเพิ่ม แต่คือการลบออก นั่นคือความกล้าหาญนะครับ มันคือความกล้าที่จะตั้งคำถามกับค่าเริ่มต้นที่สังคมตั้งโปรแกรมไว้ให้เรา มันคือความกล้าที่จะยอมรับกับตัวเองว่า ความสุขในนิยามของคนอื่น อาจจะไม่ใช่ความสุขในนิยามของเราก็ได้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ มีคนมากมายทั่วโลกที่กำลังรู้สึกแบบเดียวกับคุณ ที่กำลังตื่นขึ้นมาจากความฝันของการมีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และกำลังเริ่มต้นการเดินทาง เพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงในความพอดี
ดังนั้นจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ การที่ชีวิตเรียบง่าย อาจจะเป็นคำตอบสุดท้าย มันไม่ใช่เพราะว่ามันง่าย หรือเพราะเราขี้เกียจหรอกครับ แต่มันเป็นเพราะชีวิตที่ซับซ้อน เร่งรีบ และเต็มไปด้วยส่วนเกิน มันกำลังขโมยสิ่งที่มีค่าที่สุดไปจากเราทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัว มันขโมยความพลังงานสมองของเรา ผ่านความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจในเรื่องที่ไม่สำคัญ มันขโมยความสุขของเรา ผ่านความย้อนแย้งของทางเลือกที่เยอะจนเราเป็นอัมพาต และมันขโมยความพึงพอใจของเรา ผ่านการปรับตัวต่อความสุข ที่ทำให้เราไม่เคยรู้สึกพอ
ชีวิตที่เรียบง่ายจึงไม่ใช่ภาพในฝันที่เป็นสูตรสำเร็จ เช่นเราทุกคนต้องลาออกไปปลูกผัก หรือต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด แม้ว่านั่นอาจจะเป็นคำตอบสำหรับบางคน ซึ่งก็ไม่ผิดครับ แต่ ความเรียบง่าย มันคือกระบวนการครับ มันคือการตั้งใจเลือกอย่างมีสติว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราจริงๆ และกล้าที่จะตัดส่วนที่เหลือที่เป็นแค่เสียงรบกวนทิ้งไป มันคือการปรับมุมมองต่อความสุขใหม่ทั้งหมดครับ ลองมองแบบนี้ครับ ที่ผ่านมาเราอาจจะถามตัวเองเสมอว่า ฉันต้องทำอะไรเพิ่ม หรือมีอะไรเพิ่ม ฉันถึงจะมีความสุข ลองเปลี่ยนคำถามใหม่เป็น ฉันต้องลดอะไรออกไปจากชีวิต เพื่อให้พื้นที่กับความสุขที่มันมีอยู่แล้ว ได้ปรากฏตัวขึ้นมา คำตอบอาจจะไม่เหมือนกันสำหรับทุกคนครับ บางคนอาจจะต้องลดการไถหน้าจอมือถือลงวันละ1 ชั่วโมง เพื่อเพิ่มเวลาในการอยู่กับปัจจุบัน หรืออยู่กับคนตรงหน้า บางคนอาจจะต้องลดการซื้อของที่ไม่จำเป็น เพื่อเพิ่มอิสรภาพทางการเงิน และความสงบในใจที่ไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้สิน บางคนอาจจะต้องลดการรับปากคนอื่นในทุกเรื่อง หรือการไปงานสังคมทุกงาน เพื่อเพิ่มพลังงาน ไว้สำหรับดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเอง ปัญญาที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่การรู้วิธีหาเพิ่มเสมอไปครับ แต่คือการรู้ว่า เมื่อไหร่ ควรจะหยุด และเมื่อไหร่ ที่เรามีพอแล้ว และก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การที่คุณต้องไปลาออกจากงานในวันพรุ่งนี้ หรือต้องไปขนของในบ้านออกมาทิ้งทั้งหมด ก้าวแรกคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้เลยครับ นั่นคือ การตระหนักรู้ การตระหนักว่าความเหนื่อยล้าที่เราแบกอยู่ มันมีที่มา มันมีเหตุผลทางจิตวิทยาของมัน และการตระหนักว่าเรามีทางเลือกที่จะออกแบบชีวิตของเราใหม่ได้ แค่การยอมรับว่าเรากำลังหลงทาง หรือกำลังเหนื่อยล้ากับเส้นทางเดิมๆ นั่นก็คือการเริ่มต้นค้นพบเส้นทางใหม่ที่เป็นของเราจริงๆแล้วครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตมันหนักเกินไป จนโหยหาความเรียบง่ายบ้างไหมครับ แสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตาม เสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ